สวัสดีครับ วันนี้เพจโปรแกรมเมอร์สอนคนเป็น programming นะครับ จาก Admin O นะครับ จะมาสอน P เอ่อ php วิดีโอที่ ห้า นะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอนี้จะเป็นเกี่ยวกับการ get type นะครับ พูดถึง get type ทุกคนก็คงรับรู้ว่า get ก็คือการดึงนะครับ การดึงค่ามาเฉยนะครับ get type ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับการตรวจสอบชนิดข้อมูลนะครับ ว่ามีข้อมูลตัวแปร เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเมื่อนำมาใช้ตัวแปรนั้นนะครับ โดยมันจะมีรูปแบบแบบนี้นะครับ เราจะมาลองกันเลย php นะครับ เปิดแท็กใน Notepad จะมีข้อข้อหนึ่งนะครับ คือสมมุติถ้าเรา new new ขึ้นมาเนี่ย Ctrl N อย่างเงี้ย แล้วเรากด save กด Ctrl S ไม่ขึ้นนะครับ เราจะต้องทำการเขียนอะไรลงไปก่อนนะครับ แล้วค่อย Ctrl S นะครับ อันนี้ผมจะสร้างอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า isset แนนเดียวกันนะครับ ทุกคนอาจจะงง แต่ว่าก็อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ความชอบส่วนบุคคลด้วยนะครับ ผมจะอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ ก็จะตั้งชื่อว่า gettype นะครับ php นะครับ ขั้นตอนแรก เราจะได้เห็นว่าข้อมูลที่เราเรียกไปอ่ะมันคืออะไรครับ สมมติตัวแรกนะครับ ผมจะให้มันเป็น name นะครับ จะใส่ชื่อว่าเป็นพัฒพงศ์นะครับ ชื่อผมเองนะครับ แล้วตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น year year ครับ อันนี้ผมจะใส่เป็น อืม ตอนนี้ผมก็ยี่สิบสามนะครับ อ่า อีกอันหนึ่งก็จะเป็น อ่า ตัวของ จี พี เอ แล้วกันนะครับ นะครับ อืม ก็จะใส่ไปนะครับนะครับ ในส่วนนี้เราจะทำการ get type ทั้งหมดมา สาม ตัวนะครับ มาดูกัน ว่าในฟังก์ชันของ php ที่ชื่อว่า get type มันสามารถบอกอะไรเราได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการ echo ข้อมูลออกมาก่อนจริงไหมครับ เราก็จะเขียนว่าตัวแปรเนี่ย ตัวแปรนะครับเป็นชนิดข้อมูล ข้อมูลก็พอนะครับ แล้วก็ทำการ dot ด้วย get type นะครับ get type นะครับ แล้วก็เอาตัวแปรของ name อืมตัวแปร name ออกมานะครับ get type ออกมาโทษจำโทษทีครับ อ๋อ ลืมไป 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 ผมไปกด Num Lock ออกครับ นะครับ ก็จะทำการก๊อปมาเลยนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนตัวแปรตามพวกนี้นะครับ นะครับ คราวนี้เราจะมารันกันนะครับ ว่ามันผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็สามารถรู้แล้วนะว่าข้อมูลตัวแปร name เนี่ย เราเก็บเป็นชนิดข้อมูลแบบ string นะครับ ตัวที่สอง year นะครับ เราทำการเก็บข้อมูลชนิดเป็น integer ก็คือตัวเลขถูกนะครับ แล้วก็ตัวแปรของที่ชื่อว่า จี พี เอ เราเก็บชนิดเป็น double นะครับ ก็ในวิดีโอนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อมาได้ที่อีเมลนะครับ ชื่ออีเมลนี้นะครับ แล้วก็ ไลน์ นะครับ เอามาไว้สำหรับติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ในส่วนนี้เพื่อทำให้เกี่ยวกับยังไงดีครับทำให้ชาว dev โปรแกรมเมอร์ทุกๆคนที่กำลังฝึกพื้นฐานได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็ในวิดีโอนี้ก็จบการนำเสนอแล้วนะครับ แล้ววิดีโอหน้าจะเป็นวิดีโออะไรถัดไปก็ติดตามชมด้วยนะครับ